การนอนหลับสำคัญที่ใจ เพราะการนอนหลับไม่ใช่เป็นเพียงแค่การพักผ่อนร่างกาย แต่จุดสำคัญคือการพักใจ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอน้อมนำเอาบทความเรื่องการนอนไม่หลับของพระมหาสมชายฐานวุฒโธ มาฝากคุณผู้ฟัง เพื่อให้ทราบเหตุผลว่าทำไมเราถึงนอนไม่หลับ ผู้ที่นอนไม่หลับทำไมจึงรู้สึกเหมือนไม่ได้พักผ่อน ทั้งที่นอนอยู่เฉยๆตั้งหลายชั่วโมง ในขณะที่ผู้ที่งีบหลับไปเพียงแค่ไม่กี่นาที กลับรู้สึกสดชื่นเมื่อตื่นขึ้นมา คุณผู้ฟังท่านใดนอนไม่หลับยกมือขึ้นค่ะ ผู้เล่าก็เคยเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตนเองอายุมากเป็นเหตุอย่างหนึ่ง แล้วก็คิดมากก็เป็นเหตุอีกอย่างหนึ่ง บางทีนอนคิดวกไปวนมา ซ้ำซากวนเวียนอยู่ในหัวสมอง ดูนาฬิกาอีกทีก็ตีสองตีสามไปแล้วก็มี เพราะนอนไม่หลับ ตื่นเช้ามาก็เลยมึนๆงงๆ เวียนหัวปวดหัว มึนหัวตึบๆอยู่ทั้งวันไม่สดชื่น อาการเหล่านี้เกิดจากสาเหตุอะไร มีวิธีแก้ไขอย่างไร เรามาลองฟังจากบทความกันเลยนะคะ ขณะที่คนเรานอนหลับ ใจจะแช่อิ่มอยู่ในน้ำเลี้ยงใจ ณ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อตื่นขึ้นมาจะรู้สึกสดชื่น ส่วนคนที่นอนไม่หลับ แม้จะนอนนิ่งๆอยู่นาน แต่ใจไม่ได้แช่อิ่มอยู่ในน้ำเลี้ยง ใจจึงแห้งผาก มีอาการมึนงงไม่สดชื่น ในพระพุทธศาสนาเป็นที่ปรากฏมากมายว่า พระอรหันต์สามารถประกอบความเพียร โดยไม่นอนเลยทั้งวันทั้งคืน ต่อเนื่องยาวนานนับเดือนนับปี ที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งก็คือ พระมหากัสสปะ ผู้เป็นเลิศในทางทรงธุดงค์ ท่านปฏิบัติธุดงควัตรทั้งสิบสามข้ออย่างเคร่งครัด และในข้อสุดท้ายที่เรียกว่า เนสัชชิกังคะ คือการอยู่ในอิริยาบถสามอันได้แก่ ยืน เดิน และนั่งเท่านั้น ท่านก็สามารถปฏิบัติได้จนตลอดชีวิต โดยไม่นอนเลย เนสัชชิกังคะ จึงเป็นการประกอบความเพียร ซึ่งถ้าหากใครมีพื้นฐาน การปฏิบัติธรรมในระดับหนึ่งแล้ว และมีความตั้งใจจะปฏิบัติธรรมอย่างอุกฤษ ก็สามารถทำได้ เพราะแม้จะไม่ได้นอน แต่ใจที่นิ่งเป็นสมาธินั้น จะโปร่งเบาชุ่มชื่น จึงไม่กระทบต่อสุขภาพ และมีผลดีคือ ช่วยให้สามารถปฏิบัติธรรมได้อย่างต่อเนื่อง เป็นเวลานาน ดังที่เราทราบกันว่า พระอรหันต์สามารถเข้านิโรธสมาบัติ เจ็ดวันเจ็ดคืน โดยไม่นอนเลย เพราะใจของท่านนิ่งสนิท แม้ร่างกายก็แทบจะไม่หายใจ แต่สำหรับบุคคลทั่วไป ไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้ฝืนสังขารร่างกายเช่นนั้น เพราะถ้าใจไม่ชุ่มอยู่ในสมาธิ ร่างกายอาจรับไม่ไหว มีปัญหาสุขภาพตามมา อาตมาเคยได้พบพระญี่ปุ่นรูปหนึ่ง ในห้องนอนของท่านมีแค่เบาะให้นั่งเท่านั้น ไม่มีเตียง ไม่มีฟูก เพราะท่านไม่นอนมานับสิบปีแล้ว หากแต่ท่านมิได้เป็นพระนักปฏิบัติ แต่เป็นพระนักกิจกรรม ชอบช่วยเหลือสังคม ได้ถามท่านว่า ท่านไม่ได้นอนหลับแล้วอยู่ได้หรือ ท่านบอกว่าอยู่ได้ เพราะถึงแม้ท่านจะไม่ได้นอนหลับ แต่ก็อาศัยการงีบแค่ไม่กี่วินาที เป็นช่วงๆไป ครั้งนั้นได้นั่งสนทนากับท่าน ราวครึ่งชั่วโมง และสังเกตเห็นว่าในระหว่างที่คุยกันนั้น ท่านก็งีบไปนิดหนึ่ง สักห้าวินาที สิบวินาที แล้วก็คุยต่อ จึงนึกถึงว่า ถ้าหากท่านกำลังทำกิจกรรมต่างๆอยู่ แล้วงีบไปจะไม่เกิดอันตรายหรือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระญี่ปุ่นสามารถขับรถได้ จึงถามท่านด้วยความเป็นห่วงว่า ถ้าหากท่านกำลังขับรถอยู่ แล้วเกิดงีบไปจะทำอย่างไร ท่านตอบว่า ถ้าหากกำลังทำเรื่องสำคัญ เช่น ขับรถ ท่านจะไม่เผลองีบ เพราะมีความตั้งใจเป็นพิเศษ ท่านจะงีบเป็นช่วงสั้นๆ ก็เพราะ ก็เฉพาะตอนที่ทำกิจกรรมที่ไม่จริงจัง เช่น การพูดคุย การฉันภัตตาหาร เป็นต้น ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า การนอนหลับอย่างเป็นกิจจลักษณะ แล้วตื่นมาอย่างสดชื่น น่าจะดีกว่า ทั้งในแง่ของสุขภาพ และประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิต ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นตัวอย่างของผู้ที่ตั้งใจไม่นอนหลับ ส่วนกรณีของผู้ที่นอนไม่หลับควรทำอย่างไร เราต้องทราบก่อนว่า ช่วงรอยต่อระหว่างการหลับและการตื่นนั้น ใจจะมาจรดที่ศูนย์กลางกาย เป็นเช่นนี้ทุกคนไม่ว่าจะเคยทำสมาธิหรือไม่ก็ตาม เมื่อหลับแล้วใจก็อาจเตลิดเที่ยวไป คนเราจึงหลับแล้วฝันไปต่างๆนานา แต่ใจจะยังคงมีสายใยยึดโยงที่ศูนย์กลางกาย และมีน้ำหล่อเลี้ยงใจอยู่ การที่ใจมาจรดที่ศูนย์กลางกายในช่วงรอยต่อระหว่างการหลับและการตื่นนี้เอง ที่เป็นเหตุให้ผู้ที่กำลังฝึกสมาธิบางท่าน เกิดความสว่างแวบขึ้นมาในขณะที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มคล้ายจะเผลอหลับ ทั้งที่ตอนนั่งทำสมาธิตัวตรง เอาจริงเอาจังนั้นมืดตื้อทีเดียว แม้แต่พระอานนท์พุทธอุปถาก ผู้เป็นพระโสดาบันมายาวนาน ก็ยังไม่บรรลุพระอรหันต์ จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน ครั้งนั้นพระอานนท์ได้รับเลือกให้เข้าร่วมการทำปฐมสังคายนาพระไตรปิฎก ร่วมกับพระอรหันต์อีก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูป แม้ว่าพระอานนท์จะยังเป็นเพียงพระโสดาบัน แต่เนื่องจากท่านคือผู้ที่ได้อยู่รับใช้ใกล้ชิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายาวนานที่สุด ได้ฟังพระธรรมเทศนามาก อีกทั้งท่านยังเป็นผู้มีความทรงจำเป็นเลิศ ดังนั้นในการสังคายนาพระไตรปิฎกจึงจำเป็นต้องมีท่านร่วมอยู่ด้วย พระอานนท์ปรารถนาที่จะทำหน้าที่ที่ท่านได้รับมอบหมายนี้อย่างบริบูรณ์ ท่านจึงตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างเต็มที่ เพื่อบรรลุพระอรหันต์ แต่ไม่ว่าท่านจะภาคเพียรเพียงใด ก็ไม่อาจบรรลุได้ จนใกล้จะถึงรุ่งเช้าของวันปฐมสังคายนา ในที่สุดท่านก็คิดว่า ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็ไม่เป็นไร คิดดังนั้นแล้ว ท่านก็เอนกายลงเพื่อจะพักผ่อนนอนหลับ ขณะที่ศีรษะของท่านยังไม่ทันถึงหมอน ใจที่คลายแล้วนั้น ก็เคลื่อนเข้าศูนย์กลางกายของกายธรรมพระอรหันต์ บรรลุธรรมในยามนั้นนั่นเอง การทำปฐมสังคายนาจึงเกิดขึ้นโดยพระภิกษุห้าร้อยรูป ซึ่งล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น เมื่อเราได้ทราบถึงกลไกการหลับ ที่ใจจะต้องเคลื่อนมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดชั่วขณะหนึ่ง จึงจะเกิดการเชื่อมต่อจากการตื่นไปสู่การหลับได้ เราก็ย่อมสามารถเข้าสู่การหลับอย่างเป็นสุขได้ทุกครั้งที่ต้องการพักผ่อน โดยหมั่นฝึกเอาใจมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายให้คุ้นเคย สำหรับผู้ที่เป็นโรคนอนไม่หลับ ให้ลองทำดังนี้ เมื่อถึงเวลาที่ควรจะเข้านอน ให้ปล่อยวางจากภารกิจทั้งหลาย โดยบอกกับตัวเองว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ แล้วจึงอาบน้ำอาบท่าให้กายสบาย เป็นการปูพื้นให้เกิดความสบายใจ จากนั้นก็สวดมนต์โดยเลือกบทที่มีความยาวพอสมควร เพราะขณะที่สวดมนต์ใจเราจะเริ่มสงบ ความวิตกกังวล ความฟุ้งซ่านจะค่อยๆคคลายไปจากใจ เหมือนเป็นการอาบน้ำให้ใจผ่องแผ้ว ปลอดโปร่ง เสร็จแล้วจึงนั่งสมาธิ ทำใจนิ่งๆ ผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ๆ อาจยังไม่คุ้น นั่งไปฟุ้งไปก็ไม่เป็นไร ขอให้ฝึกไปอย่างสม่ำเสมอ เราจะรู้สึกได้เองว่าใจของเราจะนิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อนั่งสมาธิแล้ว จากนั้นจึงเอนตัวลงนอน จังหวะสำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าหัวถึงหมอนแล้ว ยังคงรักษาใจให้นิ่งๆ อยู่ที่กลางท้องได้ สักพักเดียวก็จะหลับสบาย และเป็นการหลับอย่างถูกหลักวิชา เพราะหลับในอู่ทะเลบุญ คือพระนิพพาน จึงหลับอย่างเป็นสุขและปลอดภัย ครั้นตื่นขึ้นมาก็เอาใจวางไว้นิ่งๆ ที่กลางท้องก่อน สักครู่หนึ่งจึงค่อยลุกขึ้นมาปฏิบัติภารกิจ เริ่มต้นวันใหม่อย่างสดชื่นแจ่มใส แต่ถ้าหากใครที่หัวถึงหมอน แล้วนอนคิดโน่นคิดนี่ คิดไป สักห้านาทีสิบนาที คราวนี้ตาแข็งจนนอนไม่หลับเลย ฉะนั้นอย่าลืมเตือนตัวเองว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ยึดหลักอย่างนี้แล้ว เราจะหายจากโรคนอนไม่หลับ แต่จะกลายเป็นผู้ที่หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข เทวดาลงรักษาให้มีสุขภาพกายและจิตใจที่สดใสแข็งแรง เป็นยอดนักสร้างบารมีที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังชีวิต ต่อจากนี้จะขอนำสวดมนต์เพื่อเป็นแนวทางในการน้อมจิตน้อมใจก่อนเราจะนั่งสมาธิภาวนา ตั้งนะโมสามจบเพื่อสักการะพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อะหัง สุขิโตโหมิ นิทุกโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ บทแผ่เมตตาให้ผู้อื่นและสัตว์โลก สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ บทสวดมนต์ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร อิทังเม ญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโย อิทังเม คุรูปัชฌายาจริยานัง โหนตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌายาจริยา อิทัง สัพพเทวตานัง โหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา อิทัง สัพพเปตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา อิทัง สัพพเวรีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี อิทัง สัพพสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา หรือคุณผู้ฟังจะสวดพระคาถาชินบัญชร ก็จะยิ่งดีต่อตนเองมากยิ่งขึ้น หรือจะนอนฟังธรรม ฟังพระสวด หรือนอนฟังบรรยายธรรม จนกระทั่งหลับไปเลยก็ย่อมได้ ค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ฟังบทความที่เราเอามาฝาก สำหรับวันนี้ช่องธรรมวิถีต้องขออำลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ